สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Cryptueng นะครับที่จะนำการวิเคราะห์นะครับมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับการเป็น Day Trade นะครับแล้วก็การฝึกฝนนะครับของผมนะครับผมซึ่งวันก่อนผมก็ ขีดไว้เรียบร้อยนะครับว่าสำหรับ DXY เนี่ยนะครับตอนนี้ แสดงว่าขึ้น4เขายังไม่จบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การบอกว่าจะลงนะครับก็ยังไม่ confirm บอกว่าจะขึ้นได้ต่อไหม ก็ได้นะครับตราบใดที่เขายังไม่จบรอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราให้เรามองยังไงกันก่อนนะครับ โอ้โห โอเคนะครับ ถามว่าใกล้จบไหมก็ใกล้จบรอบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอดู โซนแนวรับแนวต้านข้างบนก่อนนะครับว่า อยู่ประมาณโซนไหนนะครับตรงเนี้ยโดนทำลายไปแล้วนะครับหน้าที่ของเขา จุดต่อไปก็คือจุด B ตรงนี้นะครับ ประมาณ 107.42 นะครับ แล้วก็ หาโซนให้เขาหน่อยเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เท่าที่ดูจาก ตรงนี้เนี่ยนะครับ correction เป็น ABC นะครับ B ไป C ก็มี 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ มองว่า 4 จบได้หรือยังนะครับ ได้อยู่แต่ถ้ายังไม่จบเดี๋ยวลงอีกนิดแล้วก็ขึ้นได้นะครับ แล้วก็หัว1นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับหัว1อยู่ตรงนี้ สัญญาณแบบเนี้ยมันคือสัญญาณถ้า4จบนะ มันคือสัญญาณว่า5จะขึ้นต่อได้ นะถ้า4จบตรงนี้นั่นแสดงว่าตรงเนี้ยนะครับ1นะเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับ1 2กำลังขึ้น3ขึ้น4ขึ้น5นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าขึ้นก็ขึ้นได้อีกหน่อยนะครับถ้าตรงข้ามทองคำหรือว่า BTC ถ้าลงก็ลงได้อีกหน่อยนะครับดังนั้นนะครับ รอได้ก็รอนะครับอันนี้ DXY เป็นแค่แนวโน้มนะครับผมมองว่าถ้าจบตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็ ลงมาแน่นอนนะครับลงมาแน่นอนแล้วก็ อาจจะมีขึ้นอีกหัวเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตนะครับส่วน ตัวอื่นมองยังไงนะครับ นี่ DXY เนาะนะครับ เพราะว่าค่อยๆโค้งขึ้นไปละนะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยเอาอะไรก่อน BTC ก่อนก็ได้ BTC ยังใช้แผนเดิมอยู่นะครับก็ยังรออยู่ตรงที่เดิมนะครับแล้วก็ ถ้าหาก ถ้าหากจะเอาชัวร์ก็ ตรงนี้นะครับ ในโซนตรงนี้ นะ เห็นแท่งกลับตัวปุ๊บเกิด divergence ปุ๊บนะครับ สามารถจัดการได้เลยโดยนะครับ แผนนี้ผมตั้งไว้มี SL ประมาณ500จุดนะครับ TP ตอนแรกตั้งไว้สูงอยู่นะประมาณเกือบ 2,000 แต่ว่า ผมมองว่าถ้าสมมุติว่าปลอดภัยก็อิงไฮเดิมตรงนี้แต่เราจะออกก่อนชาวบ้านเขาใช่ไหมครับ ก็เอาสัก 1,200 จุดก็ได้ นะครับ ยังไงมันก็1ต่อ 2.3 เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย SL มัน545จุด สบายๆสำหรับ BTC เดี๋ยวรอลงมานะครับส่วน ตรงนี้มองว่าเอาอยู่ไหมโซนเอาอยู่ไหมเนี่ยถ้าเช็ค hidden ผมก็คิดว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ามันขึ้นไปนะครับ มีระยะให้เก็บสัก1,000 จุดหรือว่า800จุดเนี่ยก็พิจารณาออกสักบางส่วนก็ได้สำหรับ BTC มองอย่างนี้ครับ มาดู DE นะครับ DE ตอนนี้ทำอะไรอยู่เขาเทลงเมื่อวานเนาะหลังจากเกิด Divergence 3 หัวนะครับ ก็ สังเกตนะครับเพื่อนถ้าอยู่ในโซนแล้วเกิด Divergence เนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะ เทแต่ถามว่าถ้ามองอย่างเงี้ยถ้ามันไม่จบรอบมันก็ไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 3 4 5 นะครับ การจบของเขาตรงเนี้ยเขาครบ5คลื่นนะครับเขาครบ5คลื่นปุ๊บ เกิดใดด้วยแล้วก็อยู่ในโซนด้วยเขาก็เลยเทลงมาได้นะครับตอนนี้ถามว่าเทลงมาเนี่ยมันเป็นหัวอะไรนะครับผมก็มองว่าตรงเนี้ยเขาลงมาเป็นหัว4นะครับ หัว4ตรงนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวทำใหญ่ๆก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนจะงงกันนะครับ เป็นเส้นตรงนี้นะครับสำหรับ ทิศทางของมันนะเอ้าจะขึ้นอยู่เหรอก็ยังขึ้นได้นะครับ เส้นทางก็คือลงมาหัว4อยู่ในโซนข้างล่างนะครับหาจุดกลับตัวถ้าจะ รอบายก็ ผมมองในโซนนี้ก่อนนะครับเป็นแผนแรกนะครับตรงนี้ถ้าใกล้โซนแล้วอาจจะต้อง ตั้งแผนให้เพื่อนๆก่อนนะครับ ไม่ใช่ตั้งแผนให้ตัวเองนะครับไม่ได้แนะนำให้ใครมาลงทุนกับผมนะครับอันนี้ผมฝึกอยู่นะครับเพื่อนๆเข้าใจผมด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้เช็ค hidden นะครับ42ปัจจุบัน39มีสิทธิ์ว่าโซนเนี้ยจะเอาอยู่นะครับแต่ว่า ก็ต้องดูอีกทีถ้ามันไม่มีใดผมก็ไม่ออกนะครับอาจจะมีแท่งกลับตัวนะครับ โดยที่เขาอาจจะ ขึ้นแค่นิดเดียวแล้วก็เท อย่างเงี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะรอบคอบทุกอย่างนะครับ มีแท่งกลับตัวนะครับในโซนแล้วก็มี divergence นะครับแล้วใครเก่ง Elliott ก็ให้พยายามไปนับคลื่นข้างในด้วยนะครับว่าถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับตรงนี้ความจริงเขาทำ ตรงนี้น่าจะเป็นหัวแรกอยู่นะครับซึ่งผมก็มองว่า มีสิทธิ์ลงต่ออยู่นะครับนั่นแหละผมก็เลย มองว่า4เนี่ยถ้ามันเอาอยู่จริงนะครับ ก็ค่อยมาลุ้นกันอีกทีว่า มันจะเป็นไปได้ไหมที่จะดีดขึ้นไปได้แต่ว่า มันก็มี มีส่วนนะว่าจะลงข้างล่างได้อยู่ แต่ว่าเรา เอา SLTP เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่เรานะครับ สุดท้ายแล้วต้องตัดสินใจว่าอยู่ที่เราจะเล่นจะเลือกเล่นนะครับผม ถึงตรงเนี้ยนะครับ ก็ประมาณ 1,000 จุดละนะครับ แล้วก็ TP ก็เดี๋ยวดึงลงมาหน่อยแล้วกันนะครับ ประมาณ 2,500 จุดแล้วกันนะครับ ประมาณ 1 ต่อ 2.5 ได้อยู่นะครับ ขอดูโซนอีกทีสินะครับ ถ้าไม่ได้โซนนี้ทะลุลงโซนล่าง จะเป็นยังไง แต่ส่วนตัวผมว่าตรงเนี้ยมันแข็งแรงเพราะมันมี throwback ตรงหัวหนึ่งเนี่ยค้ำอยู่เพื่อ run ต่อขึ้นไปได้นะ เพราะนั้นเนี่ย เขามามีสิทธิ์จะจบแผนตรงเนี้ยได้สูงมากนะครับสำหรับการ buy ขึ้นไปนะครับผม สำหรับ DE ก็มองกำลังลงมาหัว 4กำลังขึ้นกำลังลงมาหัว 4 แล้วก็สำหรับผมน่าจะรอ buy ขึ้นไปนะครับผม ส่วนตัวอื่นนะครับ มีอะไรบ้างแล้วนะครับ น้ำมันนะครับ น้ำมันมองยังไงนะครับ วันนั้นให้แผนไปตรงนี้ก็คือ ตั้งโซนไว้รอเลยนะเพื่อน แล้วก็ไม่มานะครับ เขาไม่มา ดังนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์ว่า 2 อาจจะจบแถวๆนี้แล้วค่อยลงเนาะ น่าจะลงแล้วแหละนะครับ ลงยาวแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันคืออะไรนะครับ แผนนี้ผมลบเพราะว่าเขามาไม่ถึงนะครับ มันคืออะไรตรงนี้มันคือบ่งบอกว่าเขาย่อน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะยืดเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น มีสิทธิ์ที่นะครับ มีสิทธิ์ที่ เขาจะลงเยอะเลยนะ แต่ว่า จะรอ sell ตรงไหนล่ะนะครับ อ่ะโอเคนะครับ โซนแถวนี้ผมไล่ลบก่อนนะครับ ไล่ลบก่อน มันน่าจะไม่ถึงละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยผมมองแค่จุดเดียวอยู่นะครับ ว่าโซนตรงเนี้ยเขามีโซนอยู่ มีสิทธิ์ที่เขาจะใช้แถวแถว 88.7 ถึง 90.7 ก็ประมาณ 2,000 จุดนะ แค่ในกรอบนี้นะเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครได้ตรงนี้แล้วเขาเทเลยเนี่ย ก็ถือว่า ตามแผนนะเพื่อนนะครับ ถ้าจะรอก็แนะนำให้รอ short นะครับผมสำหรับ น้ำมันนะครับ น้ำมัน เอาสัก น้ำมันเนี่ย SL จะเยอะหน่อยประมาณ 2,000 จุดนะครับ แล้วก็ TP เนี่ย ผมมองว่าถ้าหลุดลงได้ไปเลข 3 running นะครับ 3x shooting นะครับ จากหัว 2 มา 3 เนี่ย 10,000 จุดยังเก็บระยะได้นะ ถ้าเราได้สัมผัสแรกเนาะ แต่ก็ไม่มีอะไร 100% นะครับผมมาเขาอาจจะ ดีดขึ้นไปก่อน เพราะว่าอย่าลืมว่าทุกอย่าง มันจะล้อกับ US ดอลลาร์ด้วยนะครับผม อันนี้ผมมองว่า รอ sell ดีกว่านะครับสำหรับน้ำมันนะครับ รอ sell ประมาณเท่าไหร่ 89 เนาะกลมๆแล้วกันถ้าไม่ซีเรียสมากนะครับ SL ประมาณ200จุดนะครับเอ้ย 2,000 จุดนะครับเพื่อน TP ก็ประมาณ 10,000 นะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันผมมองอย่างนี้ครับผมนะครับแล้วก็ ตัวอื่นเนี่ยมองยังไงนะครับ UJ เท่าที่ตี trend line เนี่ยตอนเนี้ยนะครับ จะบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้นได้หรือยังมันก็ยังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีสิทธิ์จะลงต่อนะครับมีสิทธิ์จะลงต่อ แต่ว่า ต้องดูก่อนเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง โอเคเข้าไม่ถึง high เดิมนะครับเข้าไม่ถึง high เดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่เป็นเทรนนะครับยังไม่เป็นเทรนเพราะฉะนั้น ก็ยังต้องรอก่อนนะครับว่าตอนนี้ มันทำอะไรอยู่นะครับ ไหนขอดึงกลับมาสัก day นะครับ มันมีสิทธิ์เป็นยังไงได้นะครับตอนนี้ทำ ABC เนาะนะครับเพื่อน นะครับ นะครับแล้วก็ C เนี่ย ก็ไม่ทราบด้วยว่าจบหรือยังนะครับ นะครับ นี่เป็นเทรนขาลงนะครับ ประมาณเอานะไม่ต้องเป๊ะมากนะครับ C ตรงนี้นะครับ แต่จุดตรงนี้จะเป็นจุดบอกว่าเปลี่ยนเทรนได้ไหมนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เป็นเทรนนะครับตรงนี้ยังไม่เป็นเทรนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมแนะนำให้รอก่อนนะครับแนะนำให้รอก่อน ลบก่อนนะ ถ้าดูแบบเนี้ยนะครับถ้าดูแบบเนี้ยนะครับดูจากพฤติกรรมของเขานะครับ เขาได้ ขึ้นไปนะครับเบรกเป็น เหมือนจะ sideway แล้วเบรกออกเลยนะครับแล้วก็ ตรงเนี้ยนะครับเป็นการสะสมพลังแล้วก็มีการระดมขึ้นอีกหัวหนึ่งนะครับตรงนี้อาจจะเป็นการจบแค่หัว A อยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมองว่าตอนนี้เป็น A แล้วก็เป็น B แล้วกำลังจะขึ้น C นะครับผมขึ้น C เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนข้างบนก็รออยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ UJ นะครับ มันจะคล้ายๆกับ US ดอลลาร์นะครับ US ดอลลาร์ตรงนี้เขากำลังขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังขึ้นได้ US ดอลลาร์แล้วก็ UJ ก็ถามว่าขึ้นได้ไหมก็ได้เพราะ ตรงนี้นะครับถ้าตี trend line มันก็ ไปได้นะครับไปได้อยู่เนาะนะครับ เขาเรียกว่าเทรนย่อยย่อยๆลงมาอีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ABC นะครับ เนี่ยกำลังขึ้น C ข้างบนนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ มองขึ้นไปถึงไหนนะครับ ตอนนี้ใกล้จบหรือยังนะครับ ขอดูหลายๆอย่างเช็ค โมเมนตัมยังตามกันอยู่นะครับ โมเมนตัมยังตามกันอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ 1 2 3 ก็ยังไม่จบมั้งเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงเนี้ยนะครับ 3 อาจจะยังไม่จบ นะครับ 3 อาจจะยังไม่จบขึ้นได้อยู่ แล้วก็ มีสิทธิ์จะมาจบตรงหัวข้างบนนะครับ ตรงหัวข้างบน เพราะฉะนั้น ขึ้นได้อยู่นะครับสำหรับ UJ นะครับ UJ โอเคนะครับ ตรงนี้แล้วก็ อย่าลืมแล้วกันเนาะตัวสุดท้ายนะครับ ทองคำมองยังไงนะครับ มองไงมา เดี๋ยวพามาดูกันก่อนนะครับ ทองคำเนี่ยนะครับ ตอนนี้เท่าที่ผม ดูนะครับ อัปเดตสวิงเรียบร้อยนะครับ ชนะตรงนี้เรียบร้อยนะครับ มีสิทธิ์แล้วนะครับ ที่ 4 จะจบตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาทำลาย ตรงนี้ได้ แต่ว่านะครับ ใน day นะครับ ใน day ยังไม่ชัดเจน แต่ว่าเราเป็น day trade เราดูแค่ 4 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับเขาชนะ จุดประคองเทรนเขาขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้รออะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ลุ้นให้เขาจบ 5 ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขากำลังลงมานะครับ เขาทำ A B C นะครับทำ A B C คือจบหัว 4 แล้วแหละนะครับ แล้วก็ลงทำ A B C คือ มันเขาเรียกว่าอะไรอะนะครับ มันเป็นการกลับตัวลงมาเนาะ ผมก็เลย นับแบบนี้ว่า A B C อยู่ข้างล่างเลยนะครับ เป็นเส้นทางของเขานะครับ แล้วก็ B มา C เนี่ย มันก็จะมี 1 2 นะครับ 3 4 5 นะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยดูไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็ เอาจริงๆโซนตรงเนี้ยโดนทำลายไปแล้ว ผมขอลบแล้วกันเนาะ มันจะ คือข้างบนมันอาจจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ ยังไม่ขึ้น ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ขึ้นนะ แล้วก็ถ้าจบหัว4นะหน้าที่ของเขาคือลงหัว5นะครับ ลงหัว5ถ้าลงเรื่อยๆนะแสดงว่า4จบแล้วก็ตอนเนี้ยกำลังลงมาหาเลข5นะครับ ก็จะ เน้น ถ้าเน้นจริงๆก็ต้องเน้น sell แต่ว่าถ้าเราเก็บ buy ได้นะถ้ามันมีระยะเนาะถ้ามันมีระยะ ถ้าเก็บได้ก็เก็บนะครับ ส่วนใครจะเน้น run trend ก็ ให้เน้น sell แล้วกันนะครับ เน้น sell แล้วกัน ลบนะครับ ขอดูก่อนนะครับ เนี่ยตอนนี้4กำลังมา5แต่ไม่แน่ใจว่า4จบหรือยังนะครับขอเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ หัว3มาหัว4จะมี A B C ใช่ไหมนะครับ ผมมองว่าอาจจะขึ้นได้อีกหัวหนึ่งแล้วก็เทนะครับ ขึ้นอีกหัวแล้วก็เทมาหาหัว5เพราะฉะนั้น มันจะเป็นยังไงถ้ามองอย่างนี้มันอาจจะเป็นการพักตัวแบบสามเหลี่ยมก็ได้ นะครับ สามเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ นะครับ คือถ้าให้มองเนี่ยผมก็จะมอง A B C D เนี่ยครับที่บอกว่าจะขึ้นอีกหัวน่ะนะครับ ไอ D เนี่ย อาจจะถึงตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวขึ้นอีกหัว ให้จบ 4 จบ C ตรงนี้นะครับจบ 4 ตรงนี้แล้วก็ อาจจะมีเบรกออกไปนิดนึงนะครับแล้วก็เท นะครับผมมองอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ถ้าใครจะเล่นหัว4มาหัว5นะครับแต่อยู่ในโซนเนาะนะครับคือใครได้ตั้งแต่ใครจะรอนะก็คือรอ ประมาณเดี๋ยวนะครับ เอาโซนตรงไหนดีอ่ะ โซนมันค่อนข้างกว้างอยู่เนาะนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าจะพิจารณา อันนี้คือเจาะลึกเข้าไปอีกถ้าจะพิจารณาแบบ เซลล์ลงมาอีกหัวเนาะนะครับในการปิดท้าย4ลงมา5นะครับมันก็จะทำกำไรได้อยู่นะครับ แล้วก็ จบ5เนี่ยเดี๋ยวเราจะบายขึ้นไปนะครับอันนี้บอกเป็นแผนก่อนแผนล่วงหน้านะครับเพราะว่าตอนเนี้ย มันก็ ทั้งหมดเนี่ยที่ลงมาเนี่ยเขาอาจจะเป็นการทำแค่หัว A ก็ได้ นะครับหัว A ขึ้น B แล้วก็ลง C เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจบตรงนี้นะครับ4มา5เล็กๆข้างในแล้วก็จบ A ปุ๊บมันจะต้องดีดขึ้นไปข้างบนเราจะบายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าจบ B เราจะเซลลงมานะครับอันนี้ ระยะยาวเลยนะครับแต่ว่า ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับหน้างานวันนี้มองได้แค่ หน้าเซลล์นะครับเพราะว่าผมบอกแล้วถ้าหลุดเส้นนี้นะครับผมจะ follow sell นะครับ อันไหนไม่ใช่ผมลบนะครับเพราะฉะนั้น มาครับเดี๋ยวกางแผนกันในตัวนี้เป็น อย่างนี้ลบไล่ลบให้หมดนะครับ ไล่ลบให้หมดอันไหนที่มัน ไม่ชัดเจนนะครับ จะไล่ลบให้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เร่งมันหน่อย เร่งมันให้เห็นทิศทางนะครับ อันนี้หลีมันไปนะครับ หลีมันไปก็ได้นะครับ เอาไว้ข้างบนนะครับ นะครับ อันเนี้ยผมมองว่าเดี๋ยวเขากลับขึ้นมาอีกหัวหนึ่ง แล้วผมจะ sell นะครับเดี๋ยวผมจะ sell นะครับ SL ก็เดี๋ยวนะครับ70ไหวไหมไหวไหมนะครับตรงนี้เท่าไหร่7โอเคน่าจะไหวอยู่นะน่าจะไหวอยู่ครับโอเคนะ เดี๋ยวสักครู่ โอเคผมมองว่า5อยู่ข้างล่างแหละนะครับ ก็อยู่ในโซนนะครับแต่เราจะไม่เก็บเยอะเพราะมันเป็นปลายเทรนนะครับปลายเทรนนะครับถ้าใครสนใจนะครับ แต่ก็ต้องถามตัวเองนะครับว่าเข้าเพราะอะไรเนาะนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้แผนอยู่ประมาณนี้นะครับ ออเดอร์ประมาณ65 SL ประมาณ
なんで僕には話してくれないのか。
671.67 ก็ประมาณ600จุดนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็ประมาณ ผมชอบประมาณ 1,000 จุดก็ได้ ประมาณ 1,000 จุด ประมาณนี้นะครับวันนี้แผนเป็นอย่างนี้สำหรับทองคำนะครับผม โอเคนะครับ1770เนี่ยลบไปเลยนะครับเหลือแต่แผนไว้นะครับผมก็สุดท้ายแล้วหมดเวลานะครับสำหรับคลิปถึงวันนี้นะ อยากให้ทุกคนมีสตินะครับวันไหนมันไม่อยากให้เราเล่นเราก็ไม่ต้องเล่นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็รอมาสัก2วันแล้วแหละนะครับผมจนมันเฉลยวันนี้นะครับก็ขอให้คนทุกคนโชคดีนะครับมีสติมีพลังทุกคนคลิปถึงสวัสดีครับ